เขากลัวคุณจะไม่รักไม่รอเขา เขาคือใครขออภัยบอกทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของคุณกันก่อนนะคะ คุณที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ จะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหนนะคะ คนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะสี่ดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุมห้าดาบพลังงานของคนธาตุลม ห้าเหรียญพลังงานของคนธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกันแล้วก็10เหรียญพลังงานของคนธาตุดิน มีพลังงานของคนธาตุไฟ คนธาตุลม คนธาตุดิน เป็นคนดื้อเงียบ เป็นคนดุ เป็นคนไม่ค่อยพูดนะคะ เป็นคนที่มีความจริงจังจริงใจมากๆ แล้วก็อาจจะไม่ค่อยแสดงออกสักเท่าไหร่ด้วยนะคะ รักครอบครัว ครอบครัวสำคัญสำหรับคุณมากๆ ครอบครัวค่อนข้างจะอบอุ่น แล้วก็เป็นคนที่มีความพยายาม มีความอดทน เป็นคนที่สู้ไม่ถอยคนหนึ่ง ไม่บ่นนะคะ แต่ว่าอาจจะเป็นคนที่ใจร้อน ไม่ใช่หุนหันพลันแล่นนะคะ แต่ว่าเป็นคนที่ดื้อเงียบดุเงียบดุในใจนะคะ ยิ่งเวลาโกรธเวลาไม่พอใจก็คือนิ่งเลยเงียบเลยไม่แสดงออกเลยนั่นเอง เราก็ให้ความสำคัญกับคนรอบข้างคนรอบตัวคนที่ใกล้ชิดกับคุณมากๆนะคะ หรือว่าเวลาที่รักใครก็คือรักจริงมากๆ มีความอดทน มีความพยายาม มีความนิ่ง มีความกดดัน มีความไม่ยอมแพ้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่หึงด้วย แต่หึงเงียบหวงเงียบนะคะ หึงแล้วออกทางสีหน้าแววตามากกว่าคำพูดที่จะพูดออกมาตรงๆนะคะ เรามาดูกันนะคะว่า คนที่กลัวคุณจะไม่รักไม่รอเขาคือใครนะคะ ใครที่กลัวว่าคุณจะไม่รักไม่รอเขา ควีนถือดาบนะคะ พลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม เก้าดาบพลังงานของคนธาตุลม The Hierophant พลังงานของคนราศีพฤษภนะคะ The Fool พลังงานของคนธาตุลม Strength พลังงานของคนราศีสิงห์นะคะ มีพลังงานของคนธาตุลม คนราศีพฤษภ คนราศีสิงห์นะคะ น่าจะเป็นคนที่อายุเยอะกว่าคุณ หรือว่ามีบุคลิกมีความคิดที่เป็นผู้ใหญ่ แล้วก็อาจจะมีหลายบุคลิกนะคะ ตอนนิ่งก็นิ่ง ใจเย็นใจดีนะคะ ไม่โกรธไม่เกลียดใครนะคะ เป็นคนที่มีเหตุผล แต่ถึงเวลาที่จะเครียดขึ้นมาก็เครียดเอามากๆ กดดันเอามากๆ แต่เหมือนกันอยู่อย่างหนึ่งก็คือ เป็นคนที่ไม่ค่อยพูดเหมือนกันทั้งคู่นะคะ เป็นคนที่รักอิสระ เป็นคนที่ไม่กลัวการเริ่มต้นใหม่ เป็นคนที่ชอบอะไรที่ท้าทายแปลกใหม่ ชอบอะไรที่ challenge ตัวเองบ่อยๆนะคะ ทดสอบความสามารถ ทดสอบความอดทนของตัวเองบ่อยๆ เป็นคนที่ตรงไปตรงมา เป็นคนที่ยุติธรรม เป็นคนที่เด็ดขาดกล้าตัดสินใจ แต่ว่ากว่าจะตัดสินใจได้ กว่าที่จะเด็ดขาดได้ ค่อนข้างจะเป็นคนที่จะต้องมั่นใจศึกษาอย่าง ถ่องแท้อย่างแบบรู้ลึกรู้จริงมาพอสมควรนะคะ เป็นคนที่หัวโบราณด้วยนะคะ ยึดติดกับอะไรเก่าๆเดิมๆ คำพูดคำสอนทฤษฎีเดิมๆ แต่ก็เป็นคนที่มีความยืดหยุ่นในตัวเองเช่นกัน หากว่าอะไรที่ใหม่ๆแล้วก็มีเหตุผลเพียงพอ ก็พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ พร้อมที่จะเปิดใจเหมือนกัน เป็นคนที่ แล้วแต่ว่าได้พบเจอกับสิ่งไหน บางสิ่งก็ปิดเลยนะคะ บางสิ่งก็พร้อมที่จะเปิด เป็นคนที่มีหลายบุคลิกนะคะ บางเรื่องที่กล้าก็กล้ามากๆ ไม่กลัวอะไรเลย บางเรื่องที่กลัวก็กลัวจนเครียดนะคะ บางเรื่องนะคะจะใจร้อนขึ้นมาก็หุนหันพลันแล่นเหมือนกัน เด็ดขาดเอาจริงเอาจัง เสียงดังฟังชัด แต่เรื่องบางเรื่องที่คิดว่าจะยอม คิดว่าจะอ่อนให้ หรือว่าเรื่องบางเรื่องที่ผ่อนผันผ่อนปรนได้ ก็เหมือนจะง่ายเหมือนปลิดทิ้งหรือว่าอะไรก็ได้นั่นเองนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าทำไมเขาถึงกลัวว่าคุณจะไม่รักไม่รอเขา เพราะอะไรนะคะ ทำไมเขาถึงกลัวว่าคุณจะไม่รักไม่รอเขา เพราะอะไร อยู่ห่างไกลกันด้วยหรือเปล่านะคะ พลังงานของการเฝ้ามองเฝ้าดูเฝ้าคอยนะคะ สามไม้ มองอยู่ไกลๆ เป็นเรื่องราวในอนาคตก็ได้ บางคู่อาจจะอยู่ห่างไกลกันนะคะ เขากลัวว่าคุณจะไม่รอเขา แต่ว่าหากว่าคุณกับเขาอยู่ใกล้กันนะคะ บางทีสถานะในตอนนี้ก็อาจจะยังไม่พร้อม บางคู่ที่ยังไม่ชัดเจนนะคะ ก็อาจจะยังไม่พร้อมที่จะชัดเจน บางคู่ที่ชัดเจนแล้ว ก็เหมือนกับว่าการสร้างครอบครัวเขาอาจจะยังไม่พร้อมก็ได้ พลังงานของคุณเหมือนอยากสร้างครอบครัว คุณรู้แล้วว่าเขาสำคัญสำหรับคุณ แล้วก็ไม่ว่าจะยากดีมีจนขนาดไหน คุณพร้อมจะไปด้วยกันกับเขา แต่เขาค่อนข้างจะเครียดแล้วก็ซีเรียสกับความมั่นคงกับการดูแลความพร้อมในชีวิตมากๆนะคะ สามไม้เป็นเรื่องราวในอนาคต ยังไงในชีวิตของเขาก็คือคุณ เขาตัดสินใจเลือกแล้วว่าคนสำคัญสำหรับเขาคือคุณ แต่ว่าสถานการณ์ในตอนนี้ ตัวเขาเองเหมือนยังไม่พร้อมในบางสิ่งบางอย่าง บางคู่ที่อยู่ห่างไกลกันก็เป็นระยะทางที่เป็นปัญหาอุปสรรค บางคู่ที่อยู่ใกล้กันก็เป็นความพร้อมในตัวเขาส่วนตัวของเขานั่นเองนะคะ เดทนะคะ ปัญหาอุปสรรคประเด็นเรื่องราวที่คุณกับเขาเผชิญอยู่ในตอนนี้ก็ได้นะคะ ชีวิตย่ำแย่เนาะ ชีวิตยังไม่ดีขึ้น แต่ก็มีความหวังนะคะว่าอนาคตข้างหน้าชีวิตน่าจะมีแสงสว่างมากขึ้นนั่นเองนะคะ ความผูกพันความจริงใจนะคะ ความรักที่เขามีให้กับคุณ เขาหวังว่าความรักที่เขามีให้กับคุณวันเวลาจะสามารถพิสูจน์ความรู้สึกของเขาที่มีให้กับคุณได้ แต่ว่าบางทีความรักความจริงใจก็อาจจะไม่เพียงพอหรือว่าอาจจะดูแลคุณได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะคะ ขอโอกาสในการรอนะคะ ใจจริงรู้สึกผิดด้วยนะคะ ที่ทำให้คุณรอนานขนาดนี้เนาะ แต่ว่า หากเป็นไปได้เขาก็อยากให้คุณรอเขานะคะ เขาอยากได้ความมั่นคงมากกว่านี้ แล้วก็อนาคตของเขายังไงก็เป็นคุณ แล้วคนคนนี้น่าจะติด perfect ด้วยนะคะ หากว่าไม่ดีพอ ไม่เหมาะสม ไม่คู่ควรมากพอ ก็ยังไม่พร้อมที่จะผูกมัด ไม่พร้อมที่จะพาคุณไปลำบากนั่นเองนะคะ เป็นพลังงานของเดทด้วยเนาะ เหมือนว่าชีวิตช่วงนี้ค่อนข้างจะแย่นิดนึงนะคะ อัศวินถือไม้นะคะ มุ่งมั่นตั้งใจเอาจริงเอาจังนะคะ เขาพร้อมจะทำทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อที่จะได้มีคุณอยู่ในชีวิตของเขา แต่สถานการณ์ในตอนนี้ชีวิตของเขาในตอนนี้นะคะ ตัวคุณอาจจะมองว่าไม่เป็นไรเลยนะคะ ชีวิตของเขาก็ค่อนข้างดี แม้ว่าจะไม่ได้หรูหรามากนะคะ ไม่ได้ดีมาก แต่ก็ไม่ได้แย่ ตัวเขาเครียดเกินไป ตัวเขาอยากได้ความเพียบพร้อมมากเกินไปก็ได้ แต่ตัวเขามองว่าเขายังดีไม่มากพอที่จะสามารถดูแล take care คุณได้ มีบางอย่างที่เป็นปัญหาเป็นประเด็นที่คุณทั้งคู่มองกันคนละมุมแล้วก็ ไม่เข้าใจกันนะคะ บางทีอาจจะพูดกันน้อยด้วย ต่างคนต่างคิด ต่างคนต่างมีแนวทางเป็นของตัวเองนะคะ คุณคิดว่าคุณให้ความสำคัญกับเขา เขาสำคัญกับคุณมากๆ แล้วคุณก็อยากได้ความชัดเจน คุณอยากสร้างครอบครัว คุณอยากทำอนาคตให้ชัดเจนมากกว่านี้นะคะ อยากพัฒนาความสัมพันธ์มากกว่านี้นะคะ แต่ตัวเขามองว่าเขายังไม่คู่ควรกับคุณ เขาอยากจะดีมากกว่านี้ อยากจะพร้อมมากกว่านี้นะคะ เขาพร้อมจะชัดเจนกับคุณอยู่แล้ว แต่ว่าสถานการณ์ของเขาในตอนนี้ ชีวิตของเขาในตอนนี้ เขามองว่ายังดีไม่พอที่จะชัดเจนกับคุณนั่นเองนะคะ ส่วนตัวของคุณก็อาจจะรู้สึกว่าเขารักคุณไม่มากพอ ไม่เหมือนกับที่คุณรักเขาก็ได้นะคะ เป็นความแตกต่าง เป็นความไม่เข้าใจ เป็นความรู้สึกที่มองกันต่างมุมนะคะ มุมของตัวเองเนาะ แต่ว่าต่างคนก็ต่างมีกัน เขาก็สำคัญมากๆสำหรับคุณ ตัวคุณก็สำคัญมากๆสำหรับเขานั่นเองนะคะ บางคู่ที่อยู่ห่างไกลกัน เขาคิดว่าเขายังไม่เหมาะสม ไม่คู่ควร เขากลัวว่าคุณจะไม่รอ เขากลัวว่าคุณจะมีคนใหม่ ในขณะที่ตัวเขาก็ไม่กล้าที่จะผูกมัดยึดติดกับคุณ เพราะว่ารู้ตัวเองว่ายังไม่ดีพอ ไม่เหมาะสม ไม่คู่ควร ยังไม่สามารถจะดูแลคุณได้ หรือว่าระยะทางก็อาจจะทำให้เขากับคุณไม่สามารถจะพบเจอกันได้บ่อยๆ มีเวลาดีๆด้วยกันได้บ่อยๆก็ได้นะคะ หากว่าเป็นคู่ที่อยู่ใกล้กัน เขาก็กลัวว่าคุณจะไม่รักไม่รอเหตุผล เพราะว่าสถานการณ์ในชีวิตของเขาในตอนนี้อาจจะยังไม่พร้อม หรือว่าชีวิตช่วงนี้เหมือนกับเขาคิดว่าชีวิตของเขาอยู่ในช่วงของความตกต่ำ ช่วงที่ได้พบเจอปัญหาอุปสรรคยังไม่พร้อมที่จะพาคุณมาลำบาก ในขณะเดียวกันก็มีความเห็นแก่ตัวก็ไม่ได้อยากจะปล่อยมือนะคะ พลังงานอาจจะเป็นความยื้อ ยื้อแบบเข้าใจบ้าง ไม่เข้าใจบ้าง ไม่รู้ว่าอยู่กันเพื่ออะไร ต่างคนรักกันมากพอที่จะอยู่ด้วยกันไหม คุณก็เข้าใจว่าคุณรักเขา เขาไม่รักคุณ ตัวเขาก็อาจจะเข้าใจว่าเขาไม่ดีพอ ไม่คู่ควร ไม่เหมาะสมสำหรับคุณ แต่ก็ไม่อยากจะปล่อยมือจากคุณ ทำใจไม่ได้ที่จะต้องสูญเสียคุณ ในใจจึงรู้สึกว่ากลัวว่าคุณจะไม่รักเขา กลัวว่าคุณจะไม่รอเขานั่นเองนะคะ